สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์เป็นความรักในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้นะคะ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีสิงห์หรือเปล่า สามารถเช็คช่วงที่เกิดกันที่ใต้คลิปนะ เขียนเอาไว้ให้แล้วนะคะ เป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร มันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านไพ่กันในช่วงเดือนพฤศจิกายน แต่ว่าก่อนที่จะไปดูพฤศจิกายนมาดูสถานการณ์ตอนนี้ก่อนเนาะภาพรวมคุณเป็นยังไงบ้างไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Temperance นะคะ หลายท่านในช่วงนี้น่าจะอยู่ในจุดที่ต้องประนีประนอมประคับประคองสถานการณ์ต่างๆในชีวิตหรือเปล่าเอ่ย บางท่านอาจจะเจอความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆนะคะ หรือไม่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องพยายามปรับสมดุลชีวิตของเรา เพราะว่าอะไรหลายอย่างมันอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน บางท่านอาจจะเป็นช่วงเวลาของการอยู่กับตัวเองแล้วก็ค่อยๆคิดทบทวนนะคะ ว่าเราจะเอายังไงต่อไปหลังจากนี้เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าดาวความรักของชาวราศีสิงห์เดินถอยหลังมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือหลายเดือนแล้วแหละ อาจจะส่งผลให้ความรักของคุณหรือว่าการติดต่อประสานงานของคุณ มีผลกระทบด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกัน บางท่านอาจจะมีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน หรือว่ามีปัญหาเก่าๆย้อนวนกลับมาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ บางท่านถ้าทำธุรกิจแล้วมีหุ้นส่วนมี partner ก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยเช่นกัน หรือบางท่านอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยตรงเลยก็เป็นไปได้ แต่ว่าข่าวดีค่ะ ก็คือประมาณวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้นะคะ ดาวความรัก1ดวงของคุณจะเดินหน้าแล้วนะ ก็อาจจะส่งผลให้อะไรหลายอย่างมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆที่มันเคยติดขัดมานานก็อาจจะคลี่คลายทิศทางที่ดีขึ้นได้มากขึ้น แต่ว่าด้วยความว่าดาวความรักของคุณมี2ดวงค่ะ อีกดวงหนึ่งคือยูเรนัสยังไม่เดินหน้านะคะ ยังเดินถอยหลังอยู่ ซึ่งน่าจะถอยหลังไปจนถึงต้นปีหน้านะคะ ก็อาจจะต้องรอช่วงนั้นถึงจะทำให้สถานการณ์ในความรักหรือว่าการลงทุนการประสานงานต่างๆ มันมีความคล่องตัวแบบ 100% เต็มเนาะ เพราะฉะนั้นก็อดทนไปก่อนนะคะ แต่ยังไงก็สถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมของเดือนพฤศจิกายนบ้างว่าภาพรวมเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้อาจจะเป็นภาพรวมทั้งในเรื่องของงานเรื่องของเงินหรือว่าเรื่องของความรักได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูความรักแบบฉบับเต็มกันนะ Chariot ค่ะ เป็นไพ่ Chariot แสดงว่าอาจจะมีเป้าหมายหรือการวางแผนบางสิ่งบางอย่างในช่วงเดือนนี้นะคะ บางท่านอยู่ในช่วงเวลาที่รอเวลาในการขับเคลื่อน อาจจะมี plan แล้วล่ะ อาจจะคิดแล้วล่ะว่าเราต้องการอะไร อยากทำอะไร ช่วงเวลาที่ดาวเดินถอยหลังอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ตกตะกอนความคิดตัวเองมากขึ้นเนาะ แล้วตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่เหมือนอยู่ในช่วงแบบระวังแล้วก็ไปอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นลักษณะนั้น แต่ถ้าถามว่าจะได้ดำเนินการอะไรในช่วงเดือนนี้ไหม จริงๆผมมองว่าถ้าคุณรู้สึกว่าพร้อมอ่ะหวังว่าคุณจะขับเคลื่อนทุกอย่างอย่างง่ายดายได้เองนะคะ แต่บางท่านอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเตรียมตัวด้วย อาจจะต้องเตรียมตัวไปก่อน วางแผนไปก่อน แต่ว่าก็อาจจะรอจนถึงความมั่นใจหรือว่าความแน่ใจแล้วก็จะบุกเต็มที่ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเดี๋ยวเซนส์ของคุณจะค่อยๆนำทางคุณไปเองนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ แต่จริงๆแล้วผมมองว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้หลายท่านน่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่มีความคล่องตัวหลายๆด้านมากขึ้นนะคะ แต่ผมมองว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีสิงห์จะมีความคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดือนตุลาคมอยู่แล้วล่ะ เพราะว่า พอดาวประจำตัวคุณย้ายเข้าไปอยู่ในราศีตุลคุณจะรู้สึกเหมือนมันไม่ใช่ที่ของฉันสักเท่าไหร่ หรือคุณจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะคะ บางท่านถ้ารู้สึกแบบนั้นก็เป็นไปได้อาจจะเพราะอิทธิพลจากดวงดาวก็ได้ เดี๋ยวพอดาวอยู่ในราศีพิจิกอย่างเต็มที่ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกสบายตัวมากขึ้น หรือว่ากระฉับกระเฉงมากขึ้นเนาะโอเค ทีนี้มาดูความรักกันบ้างนะคะว่าความรักในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยขอพลังงานหนึ่งใบค่ะ ทำ plan เหมือนกันเลยค่ะมีไพ่ทำ plan หลายท่านในช่วงนี้อาจจะยังพบเจอความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆนะคะ หรือไม่อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เรายังอยากจะประคับประคองประนีประนอมไปก่อนเนาะซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเหมือน มันก็ยังดูเรื่อยๆ อาจจะเป็นตัวเราที่รู้สึกว่าเราก็ปล่อยให้มันเรื่อยๆไปก่อนก็เป็นไปได้เหมือนกัน บางท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่เราต้องการอยู่กับตัวเองด้วยนะคะ ในการที่จะคิดทบทวนหรือว่าในการพยายามที่จะประคับประคองตัวเองเนาะอ่ะขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็นชัมแพลนเอ่ย สี่ถ้วยนะคะ เหมือนยังตอบคำถามตัวเองได้ไม่เด็ดขาดหรือเปล่าเอ่ยว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร บางท่านจริงๆในช่วงเดือนนี้อาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ บางท่านอาจจะเป็นรักใหม่หรือบางท่านอาจจะเป็นรักเก่าหรือบางท่านอาจจะเป็นโอกาสอะไรก็แล้วแต่เข้ามา แต่ว่าเป็นไพ่สี่ถ้วยหนึ่งคือจะรับก็ไม่รับ แต่ว่าจะปฏิเสธก็ยังไม่ใช่ ถ้าเรามีโอกาสเข้ามาอาจจะเป็นเราที่รู้สึกว่าเรายังไม่แน่ใจว่าเราต้องการโอกาสนั้นจริงๆหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรกันแน่ บางท่านเหมือนคนที่รอคอยบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่รอก็ยังไม่มา สิ่งที่มาก็อาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ หรือไม่บางท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่เราเป็นฝ่ายก้าวเข้าไปหาใครสักคนหนึ่ง อาจจะเป็นการทักก่อนคุยก่อนหรือเข้าหาก่อนก็แล้วแต่ แต่ว่าเราจะรู้สึกว่าเขาดูเฉยๆกับเรานะ หรือว่าปล่อยเบลอเราไปนะคะ เป็นลักษณะของการที่ก็ไม่มีคำตอบอะไรที่เด็ดขาดให้กับเราเนาะ เจ็ดถ้วยนะคะยังเป็นไพ่เจ็ดถ้วยอยู่เลยผมมองว่า plan ต่างๆที่วางแผนเอาไว้มันยังล่องลอยอยู่ในอากาศยังไม่สามารถที่จะไขว่คว้าหรือเป็นไปได้จริงบางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ในอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกผมมองว่าก็อาจจะยังเป็นอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกอยู่นะในช่วงเดือนนี้เนาะ ควีนถือดาบนะคะ อัศวินถือเหรียญพอคุณลุกขึ้นมาจะเอาจริงเอาจังหรือว่าคุณลุกขึ้นมาที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ให้ความร่วมมือด้วยเนาะในช่วงเดือนนี้ผมมองว่าคุณจะรู้สึกเหมือนมันหน่วงๆหนักๆนะคะถามว่าประคับประคองได้ไหมจริงๆเป็นไพ่ Temperance นะคะถ้าพยายามมองโลกในแง่ดีหรือว่าพยายามโฟกัสที่สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องโฟกัสผมมองว่าคุณจะเอาตัวรอดได้นะคะลองหาเวลาไปเที่ยวดูแล้วกันบางทีการได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองการได้ทำอะไรที่ตัวเองรู้สึกสบายใจจะทำให้คุณผ่อนคลายมากขึ้นแต่ถ้าคุณยึดติดกับบางเรื่องมากจนเกินไปคุณจะหงุดหงิดมากนะคะเป็นไพ่ควีนถือดาบด้วยมันจะมีช่วงเวลาที่คุณจะของขึ้นแบบเต็มที่เลยแล้วก็อยากที่จะจ้วงเข้าไปเต็มที่เหมือนกันเพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่สนใจหรือว่าเขาดูเพิกเฉยเขาดูนิ่งเหลือเกินหรือเขาดูเหมือนลอยตัวเหนือดราม่า บางท่านในช่วงนี้คนรักอาจจะเหมือนคนที่หันหลังให้กับเราอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องส่วนตัวบางทีอาจจะติดเกมมากติดเพื่อนมากหรือว่าติดกีฬามากอะไรก็แล้วแต่แล้วทำให้เรารู้สึกเหมือนเขามีอีกโลกนึงแล้วเราไม่เข้าใจแล้วจะทำให้เราค่อนข้างหงุดหงิดนะคะจริงๆเป็นไพ่ควีนถือดาบแสดงว่าเราจะมีช่วงเวลาที่เราจะของขึ้นเหมือนกันรู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันรู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันเหมือนเราอยากจะพูดอยากจะบ่นอยากจะทำอะไรสักอย่างนึงแต่ว่าเขาไม่รับฟังเขาไม่สนใจมันเลยทำให้เหมือนเราไม่ได้ระบายออกมาเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เราหงุดหงิดได้ง่ายนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าอาจจะมีความรู้สึกเหมือนต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวด้วยนะในช่วงเดือนนี้เนาะ ขอหนึ่งใบ Temperance หน่อย Temperance คืออะไรเอ่ยจริงๆคุณมีวิธีการในการเอาตัวรอดอยู่นะคะชาวราศีสิงห์อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกวิธีการแบบไหนถ้าคุณปล่อยมันผ่านไปคุณจะสบายใจขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าคุณหัวร้อนอารมณ์ร้อนไปกับสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจคุณจะหงุดหงิดแล้วคุณจะรับมือกับมันได้ยากนะคะเห็นไหม เป็นไพ่อัศวินถือดาบด้วยภายนอกคุณอาจจะเก็บได้แต่ความรู้สึกคุณอาจจะเก็บยากนะคะเพราะว่าส่วนลึกในใจของคุณคุณอาจจะอยากทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่านี้แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันอ่ะทีนี้มาดูเขากันบ้างว่าเขาเป็นยังไงในช่วงนี้นะนึกถึงเขาคนนั้นไว้นะคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะว่าคนคนนั้นคนที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คิดถึง ความรักเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ หนึ่งไม้เท้าค่ะเขาได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าในช่วงนี้เขาอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องของความรักก็ได้หรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องลุกขึ้นมาทำสักทีในช่วงเดือนนี้ก็เป็นไปได้เนาะแต่จริงๆเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้ามันยังค่อนข้างเปราะบางอยู่นะคะมันยังไม่ได้แข็งแรงยังไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายขนาดนั้นต้องใช้เวลาแล้วต้องใช้ความอดทนมากๆด้วยแต่ทีนี้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Magician แสดงว่าเขาจะมีความพยายามมากๆอยู่เหมือนกันในการเริ่มต้นในครั้งนี้ในการทำอะไรก็แล้วแต่ในตอนนี้เนาะเหมือนพยายามใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีนะคะเพื่อให้สิ่งที่คาดหวังเอาไว้มันเป็นไปได้จริงอะไรอย่างเงี้ย ขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็นหนึ่งไม้เท้าเอ่ย เด็กถือดาบนะคะ3ถ้วย6เหรียญ แล้วก็3ดาบนะคะ โอเคหวานมองว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่ค้างคาอยู่ในฝั่งของเขา เขาในตอนนี้อยู่ในจุดที่ก็อยากที่จะพยายามนะคะ อยากที่จะลงทุน มีไพ่6เหรียญเข้ามาด้วย บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเท่าเทียมกันสักเท่าไหร่นะ ใครสักคนหนึ่งอาจจะเหมือนคนที่ต้องพยายามทักก่อนคุยก่อนเข้าหาก่อนนะคะ หรือว่าลงทุนเหลือเกินกับความสัมพันธ์ไม่ว่าจะลงทุนในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่ทีนี้เหมือนมองว่าเขายังอยู่ในจุดที่ยังอยากจะลงทุนอยู่ ถ้าเขาเป็นฝ่ายลงทุนเนาะ ถ้าเขาเป็นฝ่ายลงทุนมาโดยตลอด ตอนนี้ก็ยังอยากลงทุนอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าที่ผ่านมาเขาเป็นฝ่ายรับตลอด ตอนนี้ก็อาจจะยังอยากรับอย่างเดียวอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ทีนี้มันมีไพ่3ถ้วยเข้ามา ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วในตอนนี้ทะเลาะกันหรือมีปัญหากัน เขาคงอยากจะกลับมาคืนดีกันนะคะ กระชับมิตรความสัมพันธ์ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น มันมีไพ่เด็กถือดาบเข้ามาด้วย คือเขาในตอนนี้เหมือนคนที่เฝ้าคอยสังเกตการณ์และดูสถานการณ์ อยากให้สถานการณ์มันดีขึ้น ยังพร้อมที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นอยู่ ถึงแม้ว่าจะยังติดปัญหาอยู่นะคะ เป็นไพ่3ดาบ ไม่รู้ปัญหานี้เกิดจากฝั่งคุณหรือฝั่งเขาหรือฝั่งใครก็แล้วแต่ แต่ไพ่ขึ้นมา1ไม้เท้านะคะ ก็คือพยายามจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ขอหนึ่งใบ3ดาบหน่อย ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Temperance ซึ่งเป็นไพ่พลังงานหลักของคุณ เป็นไปได้นะคะ ว่าคุณเหมือนคนที่มีอิทธิพลกับเขามากๆอยู่เหมือนกันนะ ขอหนึ่งใบให้3ดาบหน่อย 3ดาบคืออะไรเอ่ย Magician นะคะ มีสถานการณ์บางอย่างที่ยากลำบากเหลือเกินนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะแก้ยังไง บางท่านได้เป็นความสัมพันธ์ในอารมณ์ตัวเลือกทางเลือก ก็อาจจะยังเป็นอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกที่ยังหาทางออกไม่เจอในตอนนี้นะคะ หรือว่าแพลนอะไรก็แล้วแต่ที่วางแผนกันไว้ มันอาจจะยังล่องลอยอยู่ในอากาศ ยังเป็นปัญหาอยู่ ยังไม่สามารถจะทำให้ได้ตามแพลนที่วางเอาไว้ขณะนั้น ทีนี้มาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณเนาะ เรื่องราวสลับฝั่งกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ เด็กถือดาบนะคะ เอ้า 3ถ้วยสับแล้วนะ 6เหรียญ ไพ่เดิมเลยค่ะ 3ดาบ สถานการณ์ปัจจุบันของเขาเมื่อสักครู่นี้คงจะเป็นคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ คุณน่าจะเป็นคนที่มีอิทธิพลกับความรู้สึกของเขาอย่างมากเลยล่ะในตอนนี้ กับความรู้สึกที่มีในตอนนี้เขาเองก็เหมือนคนที่ยังเฝ้าคอยสังเกตการณ์คุณอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าทะเลาะกันอยู่หรือมีปัญหากันอยู่ก็อยากที่จะกลับมาคืนดีกันกระชับมิตรความสัมพันธ์ หรือบางท่านถ้ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังห่างๆหรือไม่ค่อยได้จะรู้จักอะไรกันมากนะผมมองว่าเขาก็อยากจะทำความรู้จักกับคุณนะเป็นไพ่สามถ้วย คืออยากจะทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะเพิ่งคุยกันหรือว่าเพิ่งหยอดกันอะไรเงี้ยผมมองว่าเขาก็สนใจคุณอยู่เหมือนกัน ยังอยากที่จะทำความรู้จักให้มากขึ้น มีความเป็นห่วงเป็นใยคุณด้วยเนาะ บางท่านที่สานความสัมพันธ์กันมา แล้วก็รู้สึกว่าเขาแบบยังสนใจอยู่ไหม ยังห่วงกันอยู่ไหม ยังห่วงคุณอยู่นะคะ แล้วก็ยังอยากจะลงทุนกับความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาผมมองว่าก็ยังเป็นปัญหาอยู่ด้วยเช่นกัน ไพ่ขึ้น3ดาบ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่7ถ้วยนะคะ มันเหมือนสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่อยากจะให้เป็นมันยังไม่ได้เป็นไปตามนั้นน่ะ หรือว่าเขาเหมือนคนที่ยังมีความลังเลยังมีความไม่แน่ใจ ก็เลยปล่อยให้ทุกอย่างมันล่องลอยอยู่แบบนั้นเนาะ ขอหนึ่งใบให้3ดาบหน่อย 3ดาบมีปัญหาอะไรเอ่ย คุณไหมชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คุณอาจจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับเขานะคะ บางท่านอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่รู้สึกว่าแก้ได้ค่อนข้างจะยาก ไม่ว่าปัญหานั้นคืออะไรก็แล้ว แต่อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวของแต่ละท่าน ซึ่งมาพร้อมกับไพ่เดอะสตาร์ไม่รู้ว่าคุณเคยทำอะไรให้เขารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจไหม หรือเขาทำอะไรให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจไหม แต่ว่าไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการซ่อมแซม แล้วก็เยียวยาความรู้สึกด้วยนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ โอเค ปัญหาน่าจะเกิดจากคุณและเขานะคะ บางท่านอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือว่า ทำให้เสียความรู้สึกซึ่งกันและกัน แล้วมันมีไพ่อัศวินเหรียญด้วย หนึ่งคือมีคนคนนึงไม่ยอมรับในความผิดตัวเอง หรือสองอีกคนนึงก็คือไม่ยอมรับฟังว่าอีกฝั่งนึงอยากที่จะพูดคุยหรือเจรจานะคะ หรือปล่อยผ่านๆไป คือเหมือนเอาผ้าปิดไว้ แต่จริงๆแล้วยังรู้สึกอยู่นะ แต่ว่าทำเป็นเหมือนไม่สนใจไม่รู้สึกแต่ว่าทุกครั้งที่มีปัญหามันสามารถถูกขุดขึ้นมาได้เสมอนะคะ กับความรู้สึกที่มีก็คือยังสนใจคุณอยู่ค่ะ แต่กับปัญหาที่มีก็คือยังไม่เสื่อมคลายไปด้วยเช่นกัน ไพ่ใต้สำหรับเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ คือไพ่พลังงานหลักของเขา ยังอยากไปต่อกับคุณอยู่ค่ะชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ต่อให้ตอนนี้สถานการณ์จะสาหัสสากรรจ์แค่ไหนก็แล้วแต่ ต่อให้ปัญหาในตอนนี้จะเกิดจากฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่ก็ยังอยากจะไปต่อกับคุณอยู่นะคะ อยากให้ความสัมพันธ์ที่มันยังค่อนข้างเปราะบางในตอนนี้มันสามารถที่จะแข็งแรงขึ้นได้อยู่เนาะทีนี้มาดูกันว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ Judgment ค่ะไพ่ดีนะ มีไพ่ Judgment เข้ามาหลายท่านอาจจะมีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เป็นการปลุกบางสิ่งบางอย่างที่จบไปแล้วตายไปแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง บางท่านที่เคยมีการบล็อกกันปิดกั้นการสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้น ซึ่งอย่างที่บอกแหละว่าอาจจะสอดคล้องกับในเรื่องของดาวด้วย เพราะว่าดาวความรักของคุณหนึ่งดวงจะเดินหน้าแล้วนะคะ สถานการณ์ที่มันเคยติดขัดหรือว่าทะเลาะกันแล้วก็ดีกันยากเหลือเกินอาจจะดีกันง่ายมากขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะแต่ว่า ยังต้องระมัดระวังปัญหาอยู่นะคะ เพราะอย่างที่หวานบอกแหละว่าดาวความรักของคุณมี2ดวง ดวงหนึ่งอาจจะเดินหน้าแล้วเนาะปัญหาที่มันแบบเหนียวแน่นเหลือเกิน อาจจะแบบโอเคคล่องตัวมากขึ้น แต่ปัญหาที่วับวับแวมแวมอะค่ะ ปัญหาที่มาแบบไม่เว้นแต่ละวันอาจจะยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ10ถ้วย Magician นะ9ดาบเห็นไหม คือหวานรู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไพ่ใต้สำคัญอัศวินถือดาบต่างหาก สถานการณ์สามารถพลิกผันได้นะคะ ต่อให้จะอยู่ในจุดที่ดีดีเหลือเกินนะคะ เป็น judgment เป็น10ถ้วย หัวใจมันพองโตใจมันฟู ความรู้สึกมันสมบูรณ์นะคะ รู้สึกเหมือนถูกเติมเต็มณช่วงหนึ่ง แต่ว่า พอ มันใช้ความพยายามมากจนเกินไปอ่ะมันเหมือนมันต้องคิดตลอดเวลาเพื่อให้สถานการณ์มันดีคือหวานรู้สึกว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นโดยที่พยายามให้มันดี คือการใช้กลยุทธ์ที่มีเพื่อให้มันดี แต่ปัญหามันไม่ได้ดีเพราะว่าถูกแก้ไขได้จริงๆนึกออกปะ หวานก็เลยรู้สึกว่าบางทีเหมือนพอใช้ความพยายามมากจนเกินไปอ่ะสุดท้ายเราจะเครียด เพราะว่าต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนี่ทำทุกอย่างเพื่อให้มันดี พอวันไหนที่เหนื่อยแล้วไม่อยากจะทำอ่ะมันอาจจะกลับมาแย่ลงอีกก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ทีนี้มันมีไพ่ judgment เข้ามา อย่างที่ผมบอกนะคะ สถานการณ์ด้วยโชคชะตาอาจจะถูกปลดบล็อกไปแล้ว แต่สิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ในตอนนี้อาจจะเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาเองก็ได้ ที่อาจจะต้องคุยกันให้ลงตัวนะคะ ไพ่ใต้สำรับไพ่อัศวินถือดาบเหมือนยังมีอะไรบางอย่างที่ยังพร้อมที่จะบุกอยู่ตลอดเวลา คือไพ่อัศวินถือดาบมันเป็นลักษณะของการที่บางทีอยากพูดอะไรก็พูดอยากทำอะไรก็ทำเพราะฉะนั้นผมมองว่าสิ่งที่อยู่ในใจมันยังมีอะไรบางอย่างที่ค้างคาแล้วก็รอเวลาระเบิด อย่างที่ผมบอกแล้วเหมือนมีการเอาผ้าปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ คือปัญหาไม่มีนะไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย แต่วันหนึ่งที่มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ปัญหาเหล่านั้นถูกขุดขึ้นมานะคะ ก็ยังกลายเป็นประเด็นได้อยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถ้าถามว่าสถานการณ์จะดีขึ้นไหมโชคชะตาปลดปล่อยแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ แต่ว่าที่เหลือก็อยู่ที่คุณและเขาด้วยว่าจะรับมือกับสถานการณ์ต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นยังไงนะคะ ถ้าใจเย็นมากพอสถานการณ์อาจจะดีขึ้น เพราะอย่างที่ผมบอกแหละว่า จริง ๆ แล้วชาวราศีสิงห์รู้วิธีในการรับมือ อยู่ที่ว่าเราจะดื้อดึง เลือกที่จะรับมือในแบบที่เราอยากจะเลือก หรือว่าสิ่งที่ควรจะต้องเลือก อันนี้ก็อยู่ที่เราด้วยนะ โอเค ทีนี้ดูคำแนะนำเนาะ Make the effort ค่ะ บางท่านก็อาจจะอยู่ในจุดที่เราเริ่มเหนื่อยนะคะ เหมือนจะปล่อยมันเป็นไปแล้วกัน มันจะเป็นยังไงให้มันเป็นเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะรู้สึกท้อแท้แล้วก็หมดพลังเนาะ อ่ะมาดูกันไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย Soulmate ค่ะ มีไพ่ใบนี้มาแสดงว่าหลายท่านน่าจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าความรักมันถูกปลุกขึ้นมานะคะ ถ้ามีปัญหากันมานาน บางทีช่วงนี้อาจจะอยู่ดีๆก็รู้สึกกลับมาหอมหวานกระชุ่มกระชวยก็เป็นไปได้เนาะ หรือไม่ความรู้สึกของเราอาจจะรู้สึกอินกับเขามากเป็นพิเศษก็ได้นะคะ Let's go control issue ค่ะ ก็ใจเย็นๆก่อนนะ ต่อให้เราจะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคู่เราแค่ไหนก็แล้ว แต่ก็ต้องใจให้เย็นไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ยากเกินกว่าที่เราจะควบคุมหรือจัดการเอง ก็ต้องปล่อยให้โชคชะตาเขาจัดการไปนะคะทำในสิ่งที่เราทำได้ค่ะ สิ่งที่เราทำไม่ได้ก็ปล่อยวางไปก่อนเนาะ Children มีใครบางคนทำตัวเหมือนเด็กหรือเปล่า หรือบางท่านใครสักคนหนึ่งอาจจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องและส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ Healing Family Issue ค่ะ บางท่านมีปัญหาครอบครัวด้วยนะ ครอบครัวของเรา ครอบครัวของเขา ครอบครัวของเขากับเรา ครอบครัวของเรากับเขานะคะ ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวอาจจะต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมเยียวยาความรู้สึก ต้องไปเคลียร์ให้จบก่อนค่ะ ครอบครัวในที่นี้อาจจะเป็นไปได้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง หรือคนอายุน้อยกว่า หรือคนอายุมากกว่า เป็นไปได้หมดเลยนะคะไพ่ใต้สำรับขึ้นมา playfulness ค่ะ คุณน่าจะรู้สึกว่ามันเครียดนะคะ จริงๆบางท่านอยากจะปล่อยวางตัวเอง แล้วก็ทำตัวชิลๆสบายๆร่าเริงสนุกสนานจริงๆแล้วก็ควรจะทำเพราะว่าบางทีไปตึงเครียดกับมันมากจนเกินไปแบบมองว่ามันก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นปล่อยใจของเราชิลๆสบายๆทำอะไรได้ก็ทำสบายใจตรงไหนก็ทำตรงนั้น ถ้าไม่เดือดร้อนใครนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าทำไปแล้วมันเดือดร้อนทั้งตัวเองเดือดร้อนทั้งคนอื่นบางทีอย่าไปเสียเวลาทำมันเลยดีกว่าเหนื่อยเปล่าๆเนาะโอเคค่ะชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์และนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะหวังว่าสถานการณ์หลาย ๆ อย่างมันน่าจะค่อย ๆ เป็นไปที่ทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่สำคัญก็คือว่าเราก็ต้องควบคุมจัดการอารมณ์ของเราไว้ด้วยเนาะเพราะว่าจริง ๆ แล้วชาวราศีสิงห์เป็นชาวธาตุไฟนะคะ เป็นชาวธาตุไฟที่มีความร้อนแรงอยู่ในนั้น และดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ด้วย บางทีพอเรารู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ค่อยได้ถึงใจ อาจจะทำให้เราหัวร้อนอารมณ์ร้อนหรือฟิวส์ขาดได้ง่ายๆ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเราเป็นคนน่ารักนะ เราเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นราศีเรียกแขกด้วยนะคะ แต่บางทีเราแปลงร่างเป็นอีกร่างหนึ่งเราก็กลายเป็นราศีที่ไล่แขกออกไปจากเราได้เลยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆควบคุมสติตัวเองดีๆแล้วกันนะ โอเคค่ะชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เรื่องราวสอบฝังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย